กินขนมเด้อทุกคนเอ้ย ขนมอีหยังก่อนเนาะ ลืมชื่อมันแล้วเนาะ ตอนยังน้อยๆ เนาะ มันจะเป็นแบบว่าเฮามักกินตลอดดอก เพิ่นขาย เพิ่นหาบขายได้แต่กี้ แต่กี้ได้ขนมอันนี้นะ มันเป็นแบบว่าเป็นหมากพร้าว เพิ่นเฮ็ดหมากพร้าวแล้วก็แป้งผสมใส่กันนะพี่น้อง มา ก้อนแรก อื้อหือ <laughs> แบบเยลลี่ แต่ว่าแซ่บกว่าเยลลี่นะ มันน่าจะแบบว่าใส่อันนั้นนำเนาะ ใส่ถั่วเหลืองทางในนำเนาะ คือสิคัก อื้อหือ หอมหมากพร้าว ลืมชื่อมันแหละพี่น้อง ไผจื่อชื่อว่ามันเอิ้นขนมอีหยังเนี่ย บ่หวาน บ่หวานแฮง พอดี กินบ่ กินสีขาวก่อน ชอบความสดใสอะ เบิ่งแหน่ความนุ่ม ความนุ่ม ความเหนียว ความหนึบแฮง เนี่ย ดูสิ เลิศนะ <laughs> แຕ່ละสีหอมต่างกันนะ สีนี่หอม <coughs> หอมคือมันอะนะพี่น้อง หอมคือมันหยังก่อ มันอันนั้น มันม่วงหั้นนะ นะ สิกัดให้เบิ่ง ความมันนุ่ม เนาะ คำสุดท้ายเด้อ สิเฮ็ดคำใหญ่ๆ อ๋อ ผู้ใดฮู้ว่าชื่อขนมหยัง คอมเมนต์บอกน้องตาเด้อ ตาลืม ไปก่อน ก้อนนี้จ่งไว้กินมื้อแลง อิ่มละ สามก้อนอิ่มหลายๆ แล้ว มื้อแลงกิน บ๊ายบาย